อุ้ย ที่เอามาทั้งที่เอาตั้งไว้นี่
มัน ครับมันก็ค่อยเห็นเพราะว่าเจ้าของเขียนข้างขวา
ก็ทำให้บางแสนจะ
มันจะบังแสงอ่ะเขียนต่อนี่จอจานเนี่ยบ่ทันเขียนนี่เห็นบ่นี่ จอจานใช้ดี
หนูเขียนแล้ว หนูเขียนยัง หนูเขียนยังไงล่ะ
จอจานใช้ดี เอาแขนออกมันบังแสงเอาแขนออกมันบังแสง
นี่
ต้องซื้อโต๊ะมาให้มันแล้ว โต๊ะเขียนหนังสือ
โต๊ะอันนั้นไง
เอาบ่เอาโต๊ะญี่ปุ่นบ่โต๊ะเขียนหนังสือ
เอา
เขียนต่อเดี๋ยวต้องคนสิซื้อให้เด้อ เดี๋ยวบอกแม่ปอซื้อให้เด้อ ครับ
โอเค
โอเค เอาไหมเอาไหมโอเคมั้ง
ปฏิ
โอเค
โอเค
เออ
ปฏิไว้ปฏิไปงูบดง
อ๋อปฏิพาเฮ็ด
ปฏิบัน
ปฏิเป็นหมู่ปานก
มนุษย์
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะเห็นเลย
ครับเอาแขนออกมันบังแสงเออ
โอ้ยเดี๋ยว
จอจาน
จะใจดี
จอจานใช้ดี
ก็ชิงที่ดัง
ก็สิ่งที่ดัง
ตา
เสร็จแล้ว เขียนพี่ตัวเนาะเขียนพี่เขียนมันแล้วตัวเนาะเขียนตัวใหม่แล้วติ
โอ้ยนี่มันต้องเขียน
ครับครับครับ
หลัก
ถูกแล้วถูกแล้ว
จนที
ครับ
เอาก็เริ่มให้แหลมแหลม ก็กดปุ๊บแล้วให้แหลมแหลม
ไม่ค่อยเขียนดี
แล้วก็แล้วก็บ่แหลมสิ
ครับ
บอก
ครับผม <laughs> งอลบออก
เยอะ ฮัลโหล เอ็กไว้ โอ้ยไว้ไว้ไว้ โอ้โอ้โอ้ไว้ไว้ฮะโอ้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 ไว้ฮะโอ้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 ไว้ฮะโอ้โอ้
อิหยังก่อ อูวะอูอูอูวะอูอูแม่นบ่
มี
วะอูวะ
อา วะอูวะอูวะ
ลวดมันไม่เห็นตัวแล้ว
เย้เขียนหมดทุกตัวแล้วเก่งจังเลยตบมือตัวเองหน่อยตบมือตัวเองหน่อยเย้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่บ๊ายบายใส่กล่องนี่ บ๊ายบายเดี๋ยวให้แม่ปอเบิ่ง ปอเก่งปะครับบางจ้ะ
โอเคครับ
เก่งครับ
โอเคครับ
อ้าวปิดให้หนัง เออ
ไปด้วย
ครับ
อยากเบิ่ง